ค่ะข่าวแรกนะคะจะพามาดู 3 นักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่องหลวงพี่เท่ง comeback นะคะก็คือเป็นทายาทของตลกดังนะคะก็คือโหงวเฮ้งบุหรี่แบงค์นะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้โห เรื่องนี้เต็มที่มากจริงๆคือเขาไม่ได้มาแค่ผ่านจอนะคุณผู้ชมเขามารับบทแบบเต็มๆกันเลยทีเดียวละค่ะเอาเป็นว่าอย่ารอช้าเด็กวัดสามหน่อเนี่ยเขาจะมาแบบแนวไหนจะตลกปกฮาเท่ารุ่นพ่อหรือเปล่าไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ครับผมอัครพงษ์พงษ์สุวรรณครับโหงวเฮ้งแก๊งแบดครับผมรับบทเป็นเดชครับผม
ครับผมแบงค์นะครับ รับบทเป็นสมนึกครับผม
ผมบุหรี่ครับรับบทเป็นไข่ครับผมเล่นเป็นไข่ครับก็อยู่ในแก๊งเด็กสามคนเนี้ยครับ ใช่
คือเราเป็นเด็กวัดที่หลวงพี่เท่งมาจำวัดใหม่ครับเป็นวัดที่ไม่ใช่วัดเก่าของหลวงพี่เท่งคือหลวงพี่เท่งอ่ะกลับมารอบนี้มาอีกวัดหนึ่งซึ่งจะกลับมาทำไมต้องเป็นวัดนี้เดี๋ยวต้องรอดูในภาพยนตร์ครับก็เราก็จะเป็นเด็กวัดที่เหมือนเป็นคนดูแลของหลวงพี่เท่งก็คืออยู่กับตาส่งด้วยแล้วก็คอยแบบจะเป็นคู่กัดคู่แกล้งกับตาส่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รอวันที่หลวงพี่เท่งกลับมาแล้วก็คอยดูแลหลวงพี่เท่งอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นแก๊งที่เขาเรียกว่าคอยหนุนหลังหลวงพี่เท่งกับตาส่ง คอย support คอยช่วยไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรในวัดหรือว่าต้องเผชิญกับอะไรในเรื่องราวในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับมีครับมีก็จะเป็นเหมือนแบบแกล้งพระใหม่อะไรอย่างเงี้ยต้องคอยรอดูในเรื่องแล้วก็มีแกล้งเด็กใหม่ด้วยซึ่งเป็นพระเอก ออกัสของเราก็เป็นลูกของ ชื่ออะไรนะเพี้ยน
เพี้ยนเพี้ยน
ลูกของเพี้ยนในภาคแรกอะไรเงี้ยครับก็จะมาอยู่รับน้องเข้ามาอยู่ในแก๊งเด็กวัดของผมก็ ต้องโดนรับน้องเดี๋ยวไปดูในเรื่องครับ
ก็แบบว่าทุกคนช่วยกันหมดเลยครับแบบ ส่งมุกมาอะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่มีแบบ มีเฮงมีมิกมีทุกคน มีสัง ที่เป็นดาก็ช่วยกันทุกคนเลยครับ
โหสนุกครับไม่ต้องพูดถึงเลยบรรยากาศในกองก็มีแต่พี่น้องมีแต่เหมือนเจอรวมญาติเหมือนครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยฮะก็บรรยากาศในการทำงานก็ชิลครับเพราะว่าเหมือนเราสนิทกันอยู่แล้วด้วยก็ สนุกไปใหญ่เลย ดีครับ
ครับ สำหรับผมนะมันไม่เหมือนกับทำงานกับเพื่อนร่วมงานนะครับ มันก็ทำงานกับเพื่อนเราอะเพื่อนกันเองทำงานความรู้สึกมันก็เลยสนุกงานออกมาดีก็คือ ทางทีมงานเขาก็โอเคทางนักแสดงก็โอเคทุกคนเข้ากันได้ ทำให้บรรยากาศมันเยี่ยมมากครับผม
เชื่อว่าทุกคนต้องถ้าใครเคยดูภาคแรกครับผมว่า อยากให้ไปดูจะไม่บังคับแล้วกันแต่ผมว่าถ้าใครได้เข้าไปดูก็จะได้ บรรยากาศเก่าๆแต่มุกใหม่ๆสำหรับแบบหนังไทยแล้วก็อยากให้ผลักดันหนังไทยของเราด้วยครับเพราะช่วงนี้หนังไทยก็ผมว่าไปได้ดีนะก็อยากให้ทุกคน support หนังไทยบ้านเราด้วยจะได้ไปไกลเหมือนอย่างเกาหลีเขาอย่างอะไรเขาถึงฮอลลีวูดให้ได้เพราะว่าจริงๆคนไทยก็เก่งครับผมว่า เรื่องCG เรื่องอะไรมันไม่แพ้ใครอยู่แล้ว อย่างมาเวลยังใช้คนไทยเลยอะไรอย่างเงี้ยผมว่า support หนังไทยครับ เพราะว่าผู้กำกับแล้วก็นักแสดงทุกคนใส่เกินร้อยแน่นอน
แม่แต่ละคนลีลายียวนกวนใจนะคะ ทั้งนอกจอแล้วก็ในจอจริงๆเอาเป็นว่าใครยังไม่ดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ไปอุดหนุนหนังไทยกันได้หลวงพี่เท่ง comeback นะคะ เข้าฉายแล้วทุกโรงภาพยนตร์นั่นเองค่ะ